ครับสวัสดีครับ ผมก็ลองทดสอบเอาเศษผ้านะครับ เศษผ้า เก่าๆนะฮะ ครับเศษผ้าเก่าๆลองมาทำดูนะครับเห็นเขาทำใน YouTube นะครับ ก็เลยจะลองมาทำตกแต่งดูนะครับ ก็โอเคนะฮะ นี่ครับก็ได้ นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำสี นะครับ เดี๋ยวเราจะทำสีกัน นะครับ พ่นสีเลย เดี๋ยวเราจะทำสีกัน นะครับอันนู้นทำสีเสร็จแล้ว มันก็โอเคนะฮะ ก็ใช้ได้ ก็โอเคครับดูดี ก็พอได้ตกแต่งนะครับ ยกมาครับมันหนักมันแตก เลยหลุดรอด โอเคนะ มันก็ดูดีเหมือนกัน นี่ครับเราก็พ่นสีไปเลย นี่ นะครับ นี่ นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าใช้ได้ เอาเศษผ้าลองดูเห็นเขาทำกันเยอะนะครับ ลองทำดูโอเคครับ นะครับใช้สี กระป๋องนี่แหละครับเราไม่ต้องทาเลย เสร็จไว้ด้วย นี่ครับ เป็นอันว่าเสร็จโอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมนะฮะทำตกแต่งเล่นๆนะครับ นะครับ